เอาเอางี้ครับอ่ะอาคันห้าอาคันห้า อาคันห้าครับเหตุมันเกิดจากผู้หญิงคนเดียวผมรักแก๊งคุณนะอันนี้ผมพูดจริงๆเลยผมขอสองล้านเรื่องเรื่องจบเลยผมไม่ตี
ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
เกิดเรื่องเกิดเกิดเรื่องพ่อผู้หญิงคนเดียวได้เหรอใช่เหรอ
อ่ะตีตีตีมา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 ห้าล้านห้าล้านมา ห้าล้านครับห้าล้าน
วันนี้นะวันแรกนะเราจะเอาสกอร์ไข่มาให้ได้นะแก๊งที่เก่งๆเราก็เจอมาแล้วใน airdrop เราก็ทำให้เห็นแล้วนะว่าพวกเราไหวกับมันแค่ไหนวันนี้เราไม่แพ้นะไอ้เหี้ยเล่นดีๆทุกคนโฟกัสเล่นเพื่อทีมไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองนะ
โอเคปะ โอเคครับโอเคครับ
ตาย ตายสองพี่
ว่าแก๊งไม่แก๊งคนของกันในแบงค์จ้ะมึงว่ากูเฟี้ยวไม่เฟี้ยวมีวันมิลอยู่ในแบงค์
ตายพี่
Dabush มากันครบมึงจบที่รถ ambulance Back back on the roof Dabush on the line
ตายสองไอ้สัตว์
ส่งมึงกลับไปอยู่เวทีโตที่รถมันแรง
ตาย
ตกจากขอบเวที Money on my van เมียมึงช่วยมันอยู่ใน เอ็ม วี Bitch don't touch my band กูไม่คุยกับใครเลยมีปัญหาก็มาเลยกิ๊กเดียว
ตายอีก
ไปดูวิเดียวรายการไม่อยากมีฟันหน้ามึงก็อย่าพลาดเดินมาจากลูกเดียวมวยกระจอกมาออกลูกเซียนมวยเป็นหลอกให้ต้องมอบลูกเดียวบูโน่กูเป็นเดอะบอยถ้ามึงเป็นฟอยกูเป็นปลาเดียวเฟี้ยวเห็นกูกูมาแล้วไม่เลี้ยวพวกมึงคิด
ตาย
ไม่เลี้ยงอ่ะถามในสัตว์เพี้ยนหรอถึงการตนาเป็นโลนี่
ตาย
กูก็ โอ จี เอาชาชาเลยมาส่งดีดัง ผมโดนยิงกันไหนโว้ทำเป็นพายุเป็นไต้ฝุ่น
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
กูเป็นโรนัลโดยังกูไม่ทันยังไม่โดต้องบอกจะลุยเลยจะคุยไว้โง่มาถึงจุดนี้ไม่ใช่ดวงหรือไม่โชคเจอกันในเกมแล้วมันดูกูโง่
ตาย
มันก็เป็นครูแต่กูชูคุยไว้โง่
ตาย ไอ้เหี้ยเด็กแบบนั้นว่าเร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 าเบียดเราเราเราแต่ว่าไอ้เหี้ยเรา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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเด็กมันควยเด็กเหี้ยเหี้ยเด็กกระจอกมันต้องเป็นเหี้ย
ว่าแก๊งไม่แก๊งคนของกันในแบงค์
เหี้ยกากกาก
ว่ากูเฟี้ยวไม่เฟี้ยวมีวันมิลอยู่ในแบงค์ Dabush มากัน
ควยอะไรสัตว์ตาย
Back back on the roof Dabush on the bank Dabush on the line ส่งกลับไปอยู่เวที
ตาย
โตที่รถมันแรงเบียดตกจากขอบเวที Money on my van เมียมึง
รอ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 
ใน เอ็ม วี Bitch don't touch my band กูไม่คุยกับใคร
เออกูรับคุยอะไรอ่ะ
รับกับ
คุยอะไรไอ้สัตว์
ตายเดียวรับเชี่ยอะไรมึงไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยฟอร์มต่างไงเหี้ยโง่ไอ้เหี้ยโง่กูชอบ
คุยอะไร
ชอบอ่ะ
คุยอะไร
ดันหน่อย
คุยอะไร
เล่นโซเราดาบุเล่นโซเราอย่าดันลึก
เดี๋ยวทะลุเข้าไปทะลุเข้าไปสองทุ่มพอ